สวัสดีครับนายฮ้อยเเม่งนะครับ ครับนายฮ้อยเเม่งมื้อนี้พามาซื้องัวครับ มาเบิ่งงัวกันคือเก่าครับนายฮ้อยเเม่งซื้องัวทุกอย่างนะครับเด้อซื้องัวนมพร้อมซื้องัวซื้อควายซื้อหมดแล้วครับซุ้มงัวนมซุ้มควายแล้วก็งัวไทยเฮาเนี่ยครับงัวบะมุงบะมันซื้อหมดนะครับ นี่มี เอฟ ซี เพิ่นถามว่านายฮ้อยเเม่งเป็นคนอยู่บ่อนใดนายฮ้อยเเม่งก็ลืมบอกครับบางคลิปก็ได้บอกบางคลิปก็บ่ได้บอกครับผมนายฮ้อยเเม่งเป็นคนจังหวัดลพบุรีนะครับอำเภอพัฒนานิคมครับอยู่ห่างเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อยู่ประมาณจากสิบโลนี่นะครับผมประมาณสิบโลสิบกว่าโลหน่อยๆนะครับมื้อนี้ก็พามาซื้อหัวนมมันครับผมบางคนก็ถามว่าอยู่ทางเขตทางภาคกลางลาวแบบภาคกลางก็มีครับผมกะแม่นายฮ้อยเเม่งเป็นคนร้อยเอ็ดครับคนจังหวัดร้อยเอ็ดจจตุภาคพิมานนะครับอำเภอบัดนี้พ่อนายฮ้อยเเม่งนะเป็นคนลพบุรีครับอยู่อำเภอโคกสำโรงครับแต่ก่อนตะกี้ครับเพิ่นก็ถามมาครับตัวนายฮ้อยเเม่งตอนนี้ก็มาสร้างครอบครัวอยู่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีครับข้างๆเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แหละครับผมมีอย่างก็ทักมาคุยกันได้เลยครับเด้อครับพี่น้องมาคอมเมนต์มาคุยกันครับนี่ก็มาซื้องัวนมเพิ่นครับเนี่ยบ้านนี้ก็ซื้อเพิ่นอยู่ประจำนะครับเนี่ยนี่เพิ่นก็คล้องให้ซอยกันทุกคนนะครับลูกชายเพิ่นพร้อมเจ้าของงัวเพิ่นพร้อมครับมื้อนี้ซื้อหลายอย่างอยู่ครับพี่น้องเนี่ยแต่ว่าได้มีเวลาลงมื้อนี้ซื้องัวนมพร้อมซื้อควายซื้องัวหลายตัวอยู่ครับมื้อนี้งัวตัวนี้ก็คือว่ามันเหมือนนมเหมือนสภาพอะครับพี่น้องบัดนี้มันก็อยากสีผอมๆเนี่ยครับเดี๋ยวก็เอาไปส่งต่อให้เพิ่นสายขุนนะครับเพิ่นได้เอาไปขุนต่อได้ก็ให้มันกินอาหารดีๆครับเดี๋ยวมันก็อ้วนครับพี่น้องก็ไปตามรูปแบบมันแหละครับเหมือนสภาพแล้วก็ได้กำลังไล่จับไล่คล้องอยู่ครับเนี่ยงัวนมบ่ได้แคะคือจะงัวไทยหรอกครับถึงบ่มีตะพายบ่มีหยังได้ก็มันเป็นคอครับเพิ่นผูกมาแต่น้อยๆพุ่นนะราคากับเบาแสนสิเบาเด้อครับพี่น้องมันก็ถือกว่างัวไทยเฮาพุ่นล่ะคันมันบ่ได้นมได้หยังนะซื้อเพิ่นสองโตครับพี่น้องเนี่ยซื้อเพิ่นสองโตนี่ราคาบ่ฮอดสามสิบคะแนนนะครับพี่น้องเนี่ยมันมันผอมมันโค้งใหญ่ซื่อตามสภาพครับพี่น้อง เสร็จจากคอกพุ่นแล้วก็มาจับมาซื้อตัวผู้นะครับเนี่ย งัวนมตัวผู้เพิ่นเอามาเลี้ยงแต่น้อยเอาเลี้ยงไว้ผสมกับ ผสมกับงัวไทยครับเนี่ย บ่น่าเสียครับพี่น้องเลี้ยงประมาณจักได้ขวบบ่ฮอดสองขวบอยู่ดอกมันทับงัวไทย มันทับงัวไทยได้ไหม เสียงัวหมดเพิ่นว่าลูกชายเพิ่นเอามาเลี้ยงป่นว่าซั่นเห็นว่ามันราคามันบ่แพงเพิ่นก็เลยมาเลี้ยงไว้ เนี่ยครับเนี่ย ทับงัวได้แล้วแต่เห็นเคยถามหมอเพิ่นว่า พวกงัวนมพวกงัวหยังนี่บ่เกินสิบสี่ สิบห้าเดือนทับงัวได้แล้วครับทับติดพร้อมแม่ พูดน่ะลูกมันย่างอยู่ทางในพุ่นครับเป็นงัวไทยลูกบรามันนะครับเนี่ย เดี๋ยวเพิ่นจงตัวแม่ไว้ตัวผู้เพิ่นก็จับขายไปให้หมดละ แม่เพิ่นจมอยู่บอกว่าบอกแล้วว่าบ่ให้เอาเขามาไว้ว่าซั่น เพิ่นก็ว่าสิเลี้ยงให้มันใหญ่มันใหญ่ว่าซั่นตอนแรกเพิ่นเลี้ยงงัวนมเจ้าของนี่ครับเนี่ยนี่บัดนี้ โดยจากว่า มันขาดทุนขาดร้อนโดยว่าอาหารมันแพงขึ้นครับพี่น้องก็เพิ่นก็เลยขายออก กลับมาเอางัวไทยมาใส่คอกไว้เพราะมันมีคอกอยู่แล้ว ดันเอาลูกงัวนมมาเลี้ยงไว้พร้อมตัวผู้ นี่ตัวแม่ก็มีครับ เพิ่นเอาตัวผู้ตัวพุ่นออก พุ่นน่ะลูกงัวนมครับนะ แม่แดงออกมาเป็นงัวนมนะครับลูกผสม ดำๆย่างไปหั่นนะ ราคาก็เบาๆครับพี่น้อง มันบ่ได้อ้วนได้หยังก็ซื้อตามสภาพมันแหละครับงัวนมเบิ่งบ่ได้เป็นอย่างอื่นไปดอก เนี่ยครับพี่น้องเนี่ย ตัวละแค่ แปดจุดห้า คะแนนจุดห้าแต้มเนี่ยนะครับงัวนมเนี่ยก็ได้เนี่ย เลี้ยงจนว่าขวบกว่าแต่ว่า ตามงัวนมเลยมันก็ต้องคันยาบ่ดีแท้ก็ต้องกินหัวอาหารพร้อมครับพี่น้อง วันนี้เพิ่นก็ปล่อยเลี้ยงธรรมชาติเขาจะงัวไทยเนี่ย เนี่ยดากยังแหลมอยู่เลยสันหลังยังขึ้นอยู่ครับเนี่ย ลูกชายเพิ่นบอกว่าสิให้ไปใหญ่จักหน่อยว่าซั่นแม่เพิ่นว่า คันบ่ขาย บ่ขายแม่เพิ่นก็ขายเอาไว้บ่ได้ดอกทับงัวว่าซั่นกำลังงัว สาวๆกำลังสิเป็นสัตว์หลายตัวอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า คอกเพิ่นดีๆครับมันเป็นคอกงัวนมเก่าครับพี่น้องเพิ่นลงพุงลงฟางคอกซองกินนะหุงอาหารอย่างดีเลยเนี่ย มัน คันมันเอางัวใส่ได้ก็สิประมาณจัก สี่สิบตัวห้าสิบตัวนี่ บ่เต็มเนาะครับนะคอกเพิ่นนะ แต่เก่าเพิ่นเลี้ยงงัวนมหลาย ออกจากงัวนมแล้วก็มาจับงัวไทยเด้อครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เว้าผิดครับพี่น้องโทษ โทษจักหน่อยมาจับควายเด้อครับพี่น้องเนี่ย มาซื้อควายเพิ่นอีก ควายกับงัวราคาก็บ่แตกต่างกันนะครับเนี่ยคันบ่สวยบ่หยังก็ได้ พอปานกันแหล้วครับเนี่ย บ้านนี้เพิ่นแทงตะพายไว้ทุกตัวนะครับเนี่ยบางตัวก็แทงทิ้งไว้บางตัวก็ล่ามเป็นครับเนี่ยมันตอกหลักยามแลงมาเพิ่นก็ล่ามมีคอกอยู่แต่ เพิ่นก็ล่ามไปทุกตัวแล้วครับเนี่ยราคาเบาๆครับพี่น้องเนี่ย เพิ่นขายกับนายฮ้อยแม่งมาหลายปีแล้วครับเจ้านี้ก็ได้ ก็พอได้ซื้อได้ซอยเพิ่นไปเล่มไป ไปเฮ็ดกินกันแล้วครับ เคยเพิ่นซื้อไปอยู่ประจำเพิ่นก็ขายเป็นครับพี่น้อง เถาบ่ใหญ่แล้วครับพี่น้องเนี่ยจนบัดนี้ว่าสุดนี้มัน บ่มีบ่อนปล่อยครับก็แซะหญ้าเลาะบ้านเพิ่นนั่นล่ะ กินเฟียงกินหยังแหน่ก็บ่ได้อ้วนเป็นโค้งๆครับ เดี๋ยวสิบอกตัวครับว่าตักตักแต้มตักคะแนนครับพี่น้องควายทั้งพี่ก็ได้ ทางบ้านนายฮ้อยแม่งก็อยากสิขายยากๆอยู่เด้อครับเนี่ยเพราะว่าส่วนมากคนสิเล่นงัวครับพี่น้องมันบ่คือแถว ทางภาคอีสานบ้านเฮาดอกครับพี่น้องนะทางพุ่นก็พอมีตลาดควายอยู่อันนี้ก็เอาไปผสมประเสกันขายกับงัวเพิ่นนั่นล่ะ ตามตลาดนั่นล่ะ คันพ่อคน ซื้อไปเลี้ยงเพิ่นมาก็ใครแน่อยู่ดอกครับคันมื้อใดบ่พอก็ต้องเอามาเลี้ยงไว้ไปเรื่อยๆรอคนซื้อครับพี่น้อง ที่เข็นขึ้นไปขายทั้งปุ่นก็โอ้ยไกลคักครับพี่น้องค่าบวกค่าน้ำมึงน้ำมันแล้วก็ ก็สิหลายบาทครับไปก็ต้องไปหลายๆตัวเนี่ย คันขึ้นควายในแม่งก็เอารถสลีหรือทะเลนะครับมาติดต่อต่อไอ้ท้ายมามาขึ้นครับเนี่ย บางตัวมันดินแห้งครับบ่คือควายทั้งปุ่น แทงตะพายได้ก็บ่คือดึงบ่อยู่ครับพี่น้องเนี่ย ลำพังดึงแต่เสียกตะพายมันดึงบ่อยู่แล้วครับพี่น้องเนี่ยเพิ่นแทงทิ้งไว้มันก็ บ่ค่อยได้หัดล่ามหัดจูงมันปานใดเป็นเป็นบางโตครับเนี่ย บางโตเป็นสาวเขาไอ้เขายาวปานพี่แล้ว เพิ่นเอาค่อยแทงตะพายครับ ตัวบ่หันแค่สิบสองแต้มสิบสองคะแนนเด้อครับควายเนี่ย นี่ก็จัดส่งเพิ่นครับเนี่ยว่า ไว้สรุ่นสองตัวนะครับผมสองตัวนี้ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า คะแนนครับสวยๆครับลูกบามันครับลูก เพิ่นว่ามีใบครับในห้อยแบงค์เพิ่นว่าเฮ็ดใบหายก็บ่ได้ลูกอีหยังแน่วุเนี่ยแล้วก็สวยครับหนังนานๆดีครับพี่น้องเนี่ย เขาท่าดีครับพี่น้องเนี่ย ซื้อเก็บไว้ครับ ยี่สิบเอ็ดจุด ห้า คะแนนครับเนี่ย เฮ็ดเขาเฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเนี่ยบ่แม่นโล้นธรรมชาตินะครับเนี่ยสวย รูปร่างดีครับ เพิ่นมาเห็นเพิ่นก็มักคู่นี้เลยว่าซั่นมันมีอยู่สี่ตัว เพิ่นมาเห็นสองตัวนี่เพิ่นก็ให้เพิ่นเรียกเอาครับ ตัวนั้นสิหูแหว่งจักหน่อยครับแต่ว่าเพิ่นว่าชอบเนี่ยหนังมันมันอ้างดีว่าซั่นเพิ่นว่ายุ่ยดี ก็แล้วแต่ครับตัวนึงเม็ดสีดี ให้เพิ่นเรียกเอาครับพี่น้องตามใจเพิ่นแล้วก็บวกกันหน่อยๆครับพี่น้องเนี่ย เอาพออยู่ได้ครับแพงเพิ่นก็บ่ซื้อเพิ่นก็ฮู้ราคาอยู่คือกันครับ นี่มาฮอดบ้านเพิ่นแล้วครับเนี่ย ฝูงเพิ่นก็ปล่อยไปเลี้ยงไว้แล้วครับเนี่ยเพิ่นเอามาขังคอกรอ เจ้าของเพิ่นว่าถอยไปอีกบ่ได้บ่ว่าซั่นคอกมันแคบๆน้อยๆว่าซั่นประตูก็กว้าง บ่เป็นหยังดอกบ่แม่นงัว แคะงัวหยัง เปิดข้างๆนี่ก็ย่างลงไปแหล้วครับมันบ่ได้ยากดอกครับงัวจั่งซี้ก็ได้มันคุ้นๆคนจักหน่อย บ่ได้แคะดอกครับ อืมย่างลงไปแล้วครับนะ โอ้แต่สมัยแต่ก่อนครับพี่น้อง สีแบบนี้หัวโล้นแบบนี้ก็หลายบาทอยู่ครับนะ นี่ก็จัดส่ง งัวเตรียมออกไปลัดเพิ่นเด้อครับเนี่ย เพิ่นว่าไปตลาดหนองบัว หนองบัวน้อยมาว่าซั่น บัดนี้นายฮ้อยแม่งก็ไปลัดเพิ่นอยู่ อีกเส้นสายถนนกรุงเทพร่มสักเนี่ยนะครับพ้อกันอยู่ม่วงค่อมครับเนี่ย เพิ่นมาใกล้ๆเพิ่นก็สิโทรหานายฮ้อยแม่งก็สิไปลัดกันอยู่หั่นพอดีเป็นนัดกันขึ้นแล้วครับเนี่ย เปรี้ยวใหญ่ครับเนี่ยอายุหลายแล้วครับเบิดสภาพแล้วเพิ่นก็เอาไปขุนต่อครับเนี่ยสายขุนครับ น้องจากทางพู้นล่ะครับสุพรรณเพิ่นเอาไปครับเอาไปเลี้ยง นี่แกแม่ลูกแม่ลูกด้วยครับเนี่ยยังอยู่ครับตัวนี้ก็ได้ แม่ลูกหัวโล้นแดงครับเนี่ย แม่มันตัวเดียวตั้งแต่ซื้อทองไปตอนนั้นแพงครับ ห้าสิบคะแนนกว่าๆครับ บัดนี้งัวถือก็ต้องออกลูกมาแล้วก็มีลูกจังซี่ครับลูกย่างตามลูกก็ได้หลายเดือนแล้วครับเนี่ย เพิ่นปล่อยปล่อยฝูงไว้อาจสิทับไปแล้วก็ได้ครับเนี่ยนายฮ้อยแมงว่าอาจสิทับไปแล้วครับ เนี่ย นายฮ้อยฮ้อยแมงก็เปิดไว้ราคาเบาๆครับเนี่ยเอาจัก สามสิบห้าแต้มสามสิบห้าคะแนนพอครับเนี่ย ต่อรองกันได้ครับพี่น้องบ่ไกลส่งให้ครับ ครับนายฮ้อยแมงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสวัสดีครับผม